ก็น่าจะประมาณช้อนชาหนึ่งช้อนชาไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลืม ตาลืมของสำคัญไปได้ไงเนี่ยผงฟู มันจะกินได้ไหมแค่นั้นแหละ สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปทำอาหารของพวกเราไปตามฟิลนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็ไปไหนไม่ได้ ไปเที่ยวไม่ได้นะคะ เราก็เลย หยุดอยู่ห้องนะคะ โดยที่เราไม่ออกไปไหนนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองให้มากที่สุดค่ะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาทำอาหารในวันว่างๆที่อยู่ห้องกันนะคะ โดยที่ไม่มีอะไรจะทำนะคะ เราก็เลยจะมาทำขนมโดนัทน้ำตาลค่ะ ซึ่งเป็นคนชอบกินขนมโดนัทอันนี้มาก แต่ว่าเราไม่เคยลองทำกินเองนะคะ ซึ่งไปแอบดูวิธีทำในเน็ตมาเมื่อกี้นะคะ วิธีทำเนี่ยง่ายมาก แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำออกมาแล้วน่ากินเหมือนที่เขาทำหรือเปล่า <laughs> เราก็เลยจะพามาทำกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำกันเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะคือเนยเค็มละลายนะคะ คือฟิล์มเอาไปละลายกับไมโครเวฟมาแล้วนะคะ มันก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือละลายมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะใส่ลงไปในกะละมังของเราเลยนะคะ นี่ ส่วน อัตราส่วนเท่าไหร่บอกไม่ได้นะคะ <laughs> เราไม่รู้ว่ามันต้องเรียกกี่กรัมกี่มิลลิลิตรกี่ถ้วยนะคะ เราก็เลยแบบเออใส่ยังไงก็ใส่ไปเหอะ <laughs> ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ ซึ่งในเน็ตบอกว่าสามารถใช้น้ำตาลแบบบดละเอียดได้ด้วย แต่เราแบบน้ำตาลทรายขาวน่าจะหาง่ายสุดสำหรับเราแล้วแหละ <laughs> นี่ใส่ไปเลย แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ นี่ คนคนคน เมื่อคนแล้วเข้ากันแล้วนะคะ ก็ต่อไปเราก็จะใส่นี่เกลือค่ะ ก็น่าจะประมาณช้อนชาหนึ่งช้อนชาไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยนมจืดค่ะ นมจืดนี่ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ไปเลย แล้วค่อยตะล่อมตะล่อมน้องนะคะ หอมหอมให้น้องละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อเริ่มละลายแล้วนะคะ ก็ต่อไป signature ของเรากลิ่นวานิลาค่ะ ใส่เยอะหอมเยอะนะคะ ใส่น้อยก็หอมนิดหน่อย แต่ใส่เยอะก็อาจจะเวียนหัวนะคะ อันนี้จะใส่ประมาณครึ่งฝาค่ะ ไปเลย คน ต่อไปนะคะก็จะเป็นแป้งเค้กค่ะ เราต้อง ร่อนแป้งก่อนนะคะทุกคน นี่ อัตราส่วนแป้งเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ค่ะ บอกเลยว่าไม่รู้ เอาทุกอย่างมาผสมผสมเข้ากันแล้วมันเข้ากันได้ก็น่าจะผ่านเลยเนาะ เรามาดูตอนผลลัพธ์มันดีกว่า แต่อันนี้ที่เราใส่ไว้เนี่ยเราตักเข้ามาเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งถ้วยตวงไหมอะไม่แน่ใจนะคะ เราตักมาไว้ในถ้วยนี้นะคะ แล้วก็ ร่อนแป้งไปเรื่อยๆ แล้วก็คนเลยค่ะ คนเนี่ยค่อยๆตะล่อมน้องไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะเข้ากันนะคะ เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่ามันรู้สึกว่าแป้งมันยังเป็นก้อนๆขรุขระขรุขระอยู่ เราจะคนๆให้เป็นเนื้อเนียนที่สุดเลยนะคะ ลืมค่ะ ลืม ตาลืมของสำคัญไปได้ไงเนี่ย ผงฟู ผงฟูประมาณกี่กี่ช้อนชา ประมาณหนึ่งช้อนชาหรือสองช้อนชาไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่านิดนึงนะคะ ใส่ไปเลย หอม บอกเลยว่าหอม หอมวานิลาที่เราใส่ลงไป มันจะกินได้ไหมแค่นั้นแหละ สวยแล้ว น้องหนืดแล้วนี่ ให้แป้งได้ประมาณนี้ ที่ไปดูในเน็ตเขาได้แป้งประมาณนี้แหละ มันหนืดๆอย่างนี้ คืออยากให้ทุกคนได้กลิ่นมันมากเลยอะ หอมมากเลยอะ แล้วสีแบบสีนวลๆ สวย และเราก็ลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือไข่ไก่ เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แตกสิ แตกสิ ไข่ไก่ของเรานั่นเอง หนึ่งฟองค่ะ นี่ เหมือนเดิมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็จะไปพักแป้งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เราเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการบีบน้องลงกระดาษไขนะคะ แล้วก็เอาไปทอด แล้วก็ชุบน้ำตาลนะคะ เราจะรอดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็จะหนืดมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการบีบน้องลงกระดาษไขนะคะ นี่ อันนี้เราไม่มีหัวบีบนะคะ เราก็เลยแบบคิดเอง <laughs> เอากระดาษไขมาม้วนๆ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในนะคะ เอาแป้งที่เราทำเนี่ยใส่เข้าไปข้างในแล้วก็บีบ เราคิดว่ามันก็น่าจะใช้แทนกันได้เนาะ คล้ายๆกัน เดี๋ยวเราจะตักแป้งใส่เข้าไปในนี้เลยค่ะ เยอะ ลงรูไหม อุ้ยไหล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  อย่าพึ่งไหลสิสงสัยเราจะทำรูใหญ่ไปอ่ะมันไหลออกมาแล้วอ่ะเป็นการทำขนมครั้งแรกที่ทุลักทุเลมาก แล้วมันจะเต็มสักทีไหมอ่ะเราเทเข้าข้างนี้มันไหลออกข้างนี้ เอาล่ะ เราคิดว่าเราจะพอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ ปิดลงไป ต่อไปนะคะแล้วก็จะเอากลวยอันนี้นะคะของเรามาบีบใส่กระดาษแบบนี้ที่เราตัดไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกระดาษไขนะคะก็ ซื้อตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วเราก็จะเอากลวยนี้บีบลงไปเป็นวงกลมตาม ต้องการขนาดตามต้องการเลยนะคะ บีบไง ชื่อ นี่ ลองไหมลองไหม เฮ้ยมันใหญ่ไปเปล่า มันต้องคอนเซปต์เรามันต้องเป็นโดนัทจิ๋ว นี่ แล้วเราก็เอาน้องโดนัทนะคะลงไฟเลยไฟร้อนหรือยังอ่ะไม่รู้ลองดู น้ำมันยังไม่ร้อน อมน้ำมันแน่ๆ อ่า แล้วกระดาษไขก็จะหลุดออกค่ะ แล้วกระดาษไขอันนี้เราก็ทิ้งเลยนะคะ นี่เดี๋ยวน้องจะลอยออกจากกระดาษไขเองเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็มาวางไว้บนกระดาษไขอีกที เสร็จแล้วค่ะ ขนมโดนัทของเรา หน้าตาจะบอกว่ามันไม่เหมือนขนมโดนัทเลยอ่ะ ดูดิ มันไม่เหมือนที่เขาทำตามตลาดนัดเลยอ่ะ คือเราเอาน้ำตาลมาโรยยังไงมันก็ไม่เหมือนอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ รสชาติ โอเค ไม่หวานมาก แต่ว่าทำยังไงไม่ให้แป้งมันแข็ง ทำยังไงไม่ให้ขนมมันฟูๆออกอะค่ะ แล้วพอเราใส่ใส่ผงฟูเยอะเกินไป นี่เราก็ไม่รู้อ่ะรสชาติอร่อย แต่มันรู้สึกว่ามันแข็งไปนิดนึง
ขนมมันทำง่ายไหม
ขนมทำง่ายมันก็วิธีการง่าย แต่ใส่ผลผสมมันไม่ง่ายเลยไง การที่เราจะทำให้มันเป็นแบบเป็นวงกลมเหมือนในตลาดที่เขาขายกันอะมันทำยากมาก เราก็เลยไม่รู้ว่าทำไงอะ แต่อร่อยค่ะ เป็นการทำขนมครั้งแรกของฟิล์มนะคะ ก็ยังไงก็ใครมีวิธีหรือว่ามีสูตรอะไรแชร์กันมานะคะ ก็ฝากทุกคนแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ ว่าทำยังไงมันถึงจะเป็นวงกลมสวยเหมือนในตลาดนัดที่เขาทำขายนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ฝากคลิปทำขนมครั้งแรกของเราด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ มันเป็นช่วงแบบที่ทุกคนใช้ชีวิตกันยากมาก อ่า ผู้คนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางออกแบบออกนอกสถานที่นะคะ ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้นะคะ คลิปการทำขนมโดนัทโรยน้ำตาลของเรานะคะ ก็ไม่รู้มันคือโดนัทหรือเปล่า ยังไงก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะ ไปตามฟิลค่ะ คลิปนี้มาทำเพื่อความแก้เหงาเพื่อความสนุกกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะสำหรับวันนี้เราขออนุญาตขอตัวไปกินขนมกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย